โอ้โห
เจ้าของรีสอร์ทมาบริการเองเลยเหรอครับ
ก็ไม่ได้อยากจะมาหรอกนะ ฉันละเบื่อคุยกับนายจริงๆ
ปากไม่ตรงกับใจเลยนะครับคุณ
อ้าว คุณไรอันจะไปไหนคะ
ผมคงต้องกลับบ้านแล้วครับ
เร็วจัง ทีคนอยากให้ไปก็ไม่ไป
ผมอยากอยู่ต่อ แต่ไม่รู้จะหาอินเทอร์เน็ตที่ไหนมาเลื่อนเที่ยวบิน
ค่ะ ใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายจาก CAT CDMA สิคะ
มันต้องแพงแน่ๆเลย
ประหยัดมากค่ะ
ว้าว
แล้วนี่เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยเนี่ย มาซะเร็ว
ก็มาดูไงล่ะว่ามันเร็วจริงหรือเปล่า
แล้วเร็วปะล่ะ
มันจะเร็วเท่าความรักของเราไหมนะ
ใครรักกันนาย
ก็เราสองคนนี่ไงล่ะครับ
น้ำเน่า
แล้วชีวิตก็ไร้ปัญหาเมื่อมีอินเทอร์เน็ตไร้สายจาก CAT CDMA ราคาเริ่มต้นเพียง 199 บาทต่อเดือน เน็ตเร็วใช้ง่าย สบายทุกที่ CAT CDMA โครงข่าย 3G สมบูรณ์แบบ และใหม่ MiFi 2200 เล่นเน็ตได้ทุกที่พร้อมกันถึง 5 เครื่อง
อย่าลืมรดน้ำด้วยนะ
พี่แคทไม่ทันแล้ว
เป็นไร
รายงานก็ยังไม่เสร็จ
ใจเย็นก่อนหมวย
ไม่มีคนไปส่งด้วย
เธอ ช่วยไปส่งน้องหมวยที่มหาวิทยาลัยหน่อย
โอ้โห นี่ผมลูกค้านะครับไม่ใช่ลูกจ้างผมมาเที่ยว
สุภาพบุรุษหรือเปล่าเนี่ย
พูดดีๆสิครับผมถึงจะไป
จะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
แล้วไงอะทีเนี้ย
ใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายของ CAT CDMA สิจ๊ะ เร็วด้วย
โอ้โห เน็ตเร็วบึ้นๆเลย พี่แคท เสร็จรายงานแล้วขอแชทกับเพื่อนนะ
แล้วชีวิตก็ไร้ปัญหาเมื่อมีอินเทอร์เน็ตไร้สายจาก CAT CDMA ราคาเริ่มต้นเพียง 199 บาทต่อเดือน เน็ตเร็วใช้ง่าย สบายทุกที่ CAT CDMA โครงข่าย 3G สมบูรณ์แบบ และใหม่ MiFi 2200 เล่นเน็ตได้ทุกที่พร้อมกันถึง 5 เครื่อง
Happy birthday จ้า
Happy birthday ค่ะ
ไปกินขนมกัน
เออ เอาไว้ปีหน้าเราย้ายไปจัดในเมืองกันดีกว่า จะได้ร้องคาราโอเกะได้ด้วยไง
เดี๋ยวแคทจัดให้ นี่ไง CAT CDMA อินเทอร์เน็ตไร้สายดาวน์โหลดคาราโอเกะจากอินเทอร์เน็ต
อย่างนี้มันต้องจ่ายแพงไหมลูกแคท
ถูกมากเลยค่ะคุณพ่อ ราคาเริ่มต้นที่ 199 บาทเองค่ะ
พี่ก็จนเหลือเกิน เดินตามซอกอ้าวคุณเล
ครับ
มาร้องเพลงหน่อยเร็ว
แอบรักเธอแต่พ่อไม่รู้ ถ้าพ่อรู้ฉันคง
จริงเหรอ จริงหรือเปล่า
แล้วชีวิตก็ไร้ปัญหาเมื่อมีอินเทอร์เน็ตไร้สายจาก CAT CDMA ราคาเริ่มต้นเพียง 199 บาทต่อเดือน เน็ตเร็วใช้ง่าย สบายทุกที่ CAT CDMA โครงข่าย 3G สมบูรณ์แบบ และใหม่ MiFi 2200 เล่นเน็ตได้ทุกที่พร้อมกันถึง 5 เครื่อง